สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งอยู่นาพี่น้อง นี่เก็บมันมาเมื่อยๆ ก็สิมาตำบักหุ่งสู่พี่น้องกิน มาเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ โอ้ ครกมันหน่อยไปบ่นี่ หล่นซะน้อนี่ โอ้ เหี่ยออกเบิดแล้วบาดนี้ มาเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆ ครับนี่ ปลาแดกหอมๆ ตวงๆ พี่น้อง เรียนเชิญพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มากินตำบักหุ่งแก้แดดกันครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม เรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ ทั้งใกล้ทั้งไกลครับ นี่ ใส่มันเบิดพี่น้อง นี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ ครับ กินกับข้าวปุ้น มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คนครับ เก็บมันเมื่อยๆ นี่ เอามาตำบักหุ่งสู่พี่น้องกิน มาเด้อ สู่ผู้สู่คนครับ มาแซ่บๆ นำกันครับ ตำบักหุ่ง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บๆ ครับนี่ แน่ เอา ซิมเบิ่งบัด ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง นี่ ถ่ายเบิ่งคนตำครับ หล่อบ่พี่น้อง คนตำหล่อบ่ เนี่ย ตำจั๊วะจั๊วะจั๊วะ เอา ซิมเบิ่ง แซ่บบ่ นี่ แซ่บบ่ครับ ได้การ นี่ บ่นัว ใส่ผงนัวลงไปอีก ใส่หยังบัด เหลือหยัง ใส่ปลาแดกลงไปอีกพี่น้อง นัวกว่าเก่าบัด นี่ จัดไป จั๊วะจั๊วะจั๊วะเข้าไปบัด นี่ เอา ซิมเบิ่งไหม ได้การบ่ เรียบร้อย แซ่บแล้วพี่น้อง จัดไปครับผม แซ่บๆ ขวดเด้อบาดพี่น้อง ขวด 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 นี่ โอ้ มันแซ่บบ่พี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ สู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง นี่ แซ่บๆ ครับ จัดไปครับทุกท่านครับ แซ่บๆ เอาข้าวปุ้นมาใส่บาด ข้าวปุ้นใส่ลงไป แกะดนแท้ข้าวปุ้น ได้แล้วพี่น้อง
พร้อมรับประทานครับผม
เรียบร้อยครับ แซ่บๆ ขอบคุณทุก